คิดคิดว่าใช่ค่ะ
คิดว่าใช่
พอเห็นแล้วสงสัยใช่ใช่
เอ่อ เราเห็นแล้วเราจำเสื้อผ้าหรืออะไรได้คะ ถึงว่าใช่น้องเรา
ท่าเดินท่าอะไรนะ
อ๋อ ก็คือมั่นใจว่าเป็นเอสทำร้ายเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้หลังหลังจากที่เราเห็นคลิปแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะคุณเยาว์
ก็ไม่อยากจะดูอ่ะ
อ๋อค่ะ
พูดตรงๆไม่อยากจะดูมัน มันไม่อยากจะดูมันเหนื่อย
อ๋อ
แล้วไม่อยากเล่าให้แม่ฟังด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อ๋อแม่ก็อยู่ไอห้องพักฟื้นแล้วล่ะค่ะแต่ว่าแต่ว่าแกก็รับไม่ได้บางใจจิตใจแกไม่ดีไอ้ดีเท่าไหร่คือแกก็นอนไม่ได้
ค่ะ
แกก็ร้องแกเสียขวัญน่ะ
ค่ะ
แกก็ร้องแกก็ร้องไห้เสียขวัญอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีคนเฝ้าเลยยุ่งงานศพ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
ค่ะ แล้วน้องชายที่ชื่อเดชาล่ะคะ
จ้า
เป็นไงบ้างคะคุณเยาว์
ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะเห็นหมอว่าเมื่อวานไปดูหมอบอกว่าจะย้ายไปอยู่ห้องห้องพักฟื้นแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็เลยซื้อของทิ้งไว้ให้แกอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าญาติพี่น้องก็ยุ่งงานศพอยู่
ค่ะ แล้วรู้สึกตัวพูดคุยได้หรือยังคะเดชา
ค่ะ พูดคุยก็พอได้จ้ะได้อยู่
อ๋อ อ๋อ
ไม่ไม่อยากให้ออกมาเลยค่ะมันอันตราย
อ๋อ
อันตรายกับทุกคนคนรอบข้างตัวเราเองคนอื่นทุกคนน่ากลัว
ค่ะ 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 งั้น
ออกมาไม่ได้หรอกค่ะ
ค่ะ